ปิดตำนาน iPhone รุ่นความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ หลังจากที่ Apple เปิดตัว iPhone สิบหก อี แล้วเลิกขาย iPhone SE รุ่นที่สาม อ่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อน จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครอยู่ในช่วงแรกๆของช่อง iMoD เนี่ยเราจะเห็นว่าเรื่องความจุเนี่ยเราไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ แต่มันจะถูกพูดถึงเสมอตอนที่ iOS ปล่อยอัปเดตเวอร์ชันใหม่ หรือไม่ตอนที่ Apple เปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ หกสิบสี่ กิกในปัจจุบันเนี่ยหลายคนผมว่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามองว่าพื้นที่มันไม่พออยู่แล้ว แต่ทำไมล่ะ Apple ยังเก็บ หกสิบสี่ กิกไว้อยู่นานมากเลยนะ ถ้าผมย้อนกลับไปเนี่ยมันหลายปี เดี๋ยวผมจะ recap ให้ฟังอีกทีว่าความจุของ iPhone แต่ละรุ่นเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่กลับมาพูดถึง หกสิบสี่ กิกก่อน หกสิบสี่ กิกเนี่ยมันเป็นความจุที่ใช้มาหลายปีแล้ว แล้วยังคงมีอยู่ แค่แค่เฉพาะการติดตั้งแอปนะครับ ผมมองว่ามันยังเพียงพอ แต่พอเราโหลดคอนเทนต์อื่นๆเพิ่มเติม เราถ่ายรูปเยอะขึ้น ถ่ายวิดีโอเยอะขึ้น พร้อมกับสมาร์ทโฟนหรือว่า iPhone รุ่นสเปคใหม่ๆมากขึ้นเนี่ย พื้นที่ไม่พอครับ เกมหนึ่งเกมใน iPhone เนี่ย ถ้าเราโหลดมาเนี่ย ไม่มีหรอกครับ สองร้อย เมกอะไม่มี มันเป็นหลักกิกะไบต์หมดแล้วนะ บางทีก็หลอกเรานะ โหลดมา อ่ะ โอเค สองร้อย กว่าเมกก็จริง แต่ว่าพอเข้าไปในเกมเนี่ย มันก็ไปโหลดคอนเทนต์เพิ่มเติม สุดท้ายตัวเกมก็มีความจุหลายกิกะไบต์ ดังนั้นเนี่ย หกสิบสี่ กิกะไบต์เนี่ยไม่พอในยุคปัจจุบันนะ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งสิ่งที่เราพูดคุยกันว่าเออทำไมแบบคนถึงแบบปิติยินดีเหลือเกินตอนที่ iPhone ไม่มีรุ่น หกสิบสี่ กิกะไบต์แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมย้อนกลับไปแป๊บหนึ่งว่าในอดีตเป็นยังไงบ้าง มันจะยาวนิดนึงนะคลิปนี้ อ่า ถ้าเราย้อนกลับไปตั้งแต่ iPhone รุ่นแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ย iPhone ที่ใช้ความจุต่ำสุดก็คือ iPhone รุ่นแรก ความจุเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์ และณปัจจุบันเนี่ย iPhone รุ่นความจุที่เยอะที่สุดก็คือรุ่น Pro รุ่น Pro Max เนี่ยฮะ ความจุสูงสุดของเขาก็คือ หนึ่ง เทราไบต์ เนี่ยความต่างมันเยอะเนาะ สี่ กิกกับ หนึ่ง เทราไบต์ ในช่วงอดีตที่ผ่านมา Apple ก็มีการเปิดตัว iPhone หลายรุ่น และแต่ละรุ่นเนี่ยก็ใช้ความจุเริ่มต้นเหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้าง เดี๋ยวผมจะ recap เร็วๆนะว่าเป็นยังไงบ้าง Apple เปิดตัว iPhone รุ่นแรกก็นู่นนะฮะ ปี สองพันเจ็ด มาพร้อมกับความจุเริ่มต้น สี่ กิกะไบต์ และในปีถัดไปก็เปิดตัว iPhone สาม จี อันนี้ก็อัปเกรดความจุเริ่มต้นนะ เป็น สอง เท่าเลย จาก สี่ กิกะไบต์ เป็น แปด กิกะไบต์ แล้วก็ใช้ไอ้ แปด กิกะไบต์เนี่ยยาวเลยครับ ไปจนถึง iPhone สี่ เอส พอ Apple เปิดตัว iPhone ห้า ก็เป็นครั้งแรกที่ใช้ความจุเริ่มต้น สิบหก กิกะไบต์ แล้วก็ใช้ สิบหก กิกะไบต์เนี่ยยาวจนถึงนู่นนะครับ iPhone เจ็ด iPhone เจ็ด เป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวนะครับ ที่ใช้ความจุเริ่มต้น สามสิบสอง กิกะไบต์ จะมีแค่ เจ็ด เจ็ด พัทเท่านั้นที่ใช้ความจุเริ่มต้น สามสิบสอง กิกะไบต์ แล้วในปีถัดไปก็เป็นการเปิดตำนาน iPhone ความจุเริ่มต้น หกสิบสี่ กิกะไบต์ ก็คือ iPhone แปด แปด Plus iPhone สิบ พวกนี้ใช้ความจุเริ่มต้น หกสิบสี่ กิกะไบต์ ย้อนกลับไปตอนนั้นผมเนี่ยทันตอน iPhone สี่ สี่ เอส นะครับ แปด กิกะไบต์ แต่ตอนนั้นเนี่ยพอใช้งานได้ดีเลยครับ ไม่ได้แบบรู้สึกว่าเออพื้นที่จะเต็มเร็วเต็มอะไร แต่พอผมซื้อ iPhone เครื่องที่สอง ก็คือ iPhone ห้า เอส ตอนนั้นได้ สิบหก กิกะไบต์ เหมือนกัน ก็เริ่มรู้สึกว่าเออพื้นที่มันเริ่มเยอะขึ้นนะ เราเริ่มดูคอนเทนต์เยอะขึ้น เราเริ่มโหลด เราเริ่มติดตั้งแอปมากขึ้น แต่จุดที่ผมรู้สึกว่า สิบหก กิกะไบต์ ไม่พอ ก็คือตอนที่ผมกลับมาใช้ iPhone หก เอส โอ้ ตอนนั้นไม่พอจริงๆ ผมใช้ iPhone ทั้งทำงาน ทั้งถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ อ่าโหลดแอปเล่นเกมอย่างเงี้ยไม่พอครับ แล้วพอได้อัปเกรดไป iPhone รุ่นใหม่อีกที ก็คือนี่ฮะ iPhone แปด Plus 64 GB เราจะรู้สึกว่า หกสิบสี่ กับ สิบหก เนี่ยต่างกันเยอะมากครับ มันหลายเท่านะ ถ้าเราเทียบตอนนั้นเนี่ย หกสิบสี่ รู้สึกเยอะจริงๆ รู้สึกแบบเหลือๆ โอ้ย ใช้ iPhone เหลือๆ เลย เราใช้ 64 GB เต็มที่โหลดแอปเล่นเกม ถ่ายรูปพื้นที่ก็เหลือๆ นะฮะ อ่ะ เรามาต่อที่ความจุต่อ Apple ก็ใช้ความจุเริ่มต้น 64 GB ตั้งแต่ iPhone แปด ยาวมาจนถึงนู่นเลย ถึง iPhone สิบสอง ตอนนี้ Apple เปิดตัว iPhone สิบสอง มันจะมี สิบสอง สิบสอง mini สิบสอง Pro และ สิบสอง Pro Max iPhone สิบสอง Pro และ สิบสอง Pro Max เป็นรุ่นแรกนะครับ ที่ใช้ความจุเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ก็เป็นการเปิดตำนานละ ตอนที่ Apple ใช้ใน สิบสอง Pro สิบสอง Pro Max เป็นครั้งแรก แล้วในปีถัดมาที่ Apple เปิดตัว iPhone สิบสาม Series นะ iPhone สิบสาม Series ทุกรุ่นเลย สิบสาม สิบสาม mini สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max ทุกรุ่นใช้ความจุเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ทั้งหมด ดังนั้นณตอนนั้นถ้าเราเทียบเรื่องของไทม์ไลน์อย่างเงี้ย iPhone สิบสาม เนี่ยน่าจะเป็นการเปิดตำนานความจุเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ส่วน iPhone สิบสอง Series เนี่ยก็น่าจะเป็นรุ่นรุ่นแบบรุ่นในไทยละที่ได้ใช้ 64 กิกะไบต์ แต่แต่แต่ Apple เปิดตัว iPhone หลังจาก iPhone สิบสาม เนี่ยก็ใช้ความจุเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์มาตลอดนะฮะ แต่มันมี iPhone รุ่นหนึ่งที่เปิดตัวคั่นกลางระหว่างนั้น ก็คือ iPhone เอส อี รุ่นที่ สอง ที่เปิดตัวปี สองพันยี่สิบ และ iPhone เอส อี รุ่นที่ สาม ที่เปิดตัวตอนปี สองพันยี่สิบสอง ไอ้สองตัวนี้กลับเอาความจุเริ่มต้น 64 กิกะไบต์กลับมาอีกแล้ว จะสังเกตได้ว่า Apple จะแบ่งชัดเจนนะ iPhone รุ่นเรือธงคุณใช้ความจุเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกไปให้หมด ส่วน iPhone รุ่นเนี่ยเขาเรียกว่ารุ่นเข้าถึงง่าย ก็ใช้ความจุเริ่มต้น 64 กิกะไบต์ มันก็เป็นหนึ่งข้อกังขาว่าเออทำไมแบบถึงแม้ iPhone รุ่นที่แบบทันสมัยเปิดตัวในปีใหม่ๆ ยังใช้ความจุเริ่มต้น หกสิบสี่ กิกะไบต์อยู่ มันก็มีเหตุผลของเขา ผมว่าข้อแรกตัวเครื่องเนี่ยสเปคมันไม่ได้สูงมาก มันใช้งานทั่วไป โหลดแอป เล่นเกม ถ่ายรูปอย่างเงี้ย มันไม่ได้เหมือนกับตัว flagship model ที่กล้องมันดี รูปภาพที่ได้จะละเอียดกว่า วิดีโอที่ได้จะละเอียดกว่า ความต้องการของพื้นที่การใช้งานก็จะมากกว่า เขาแยกชัดเจนนะครับ แต่พอเป็นอย่างเงี้ยคนก็เฉยๆเออจริงๆในยุคเนี้ยยุคปี สองพันยี่สิบ แล้ว ความจุเริ่มต้นควรจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ได้แล้ว iPhone เอส อี สอง และ สาม ก็ยังคงใช้ หกสิบสี่ เรื่อยมา พื้นที่ไม่พอทำให้มันต้องผลักดันให้คนเนี่ยซื้อในความจุที่มันมากขึ้น แต่ iPhone รุ่นพวกนั้นเนี่ยรุ่นเรือรองเนี่ยถึงแม้ความจุมันจะมากขึ้น แต่ราคาเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบแพงเท่ากับเรือธง มันก็เป็นเหตุผลที่เข้าใจได้ใน หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับ ทีนี้กลับมาในปัจจุบัน หลังจากที่ Apple เปิดตัว iPhone สิบหก อี iPhone สิบหก อี เนี่ยมาพร้อมความจุเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ และ Apple ก็เลิกขาย iPhone อยู่ สาม รุ่นย่อย เลิกขาย iPhone สิบสี่ iPhone สิบสี่ Plus และ iPhone เอส อี รุ่นที่ สาม ถ้าดู line up ก่อนที่ Apple จะเปิดตัว iPhone สิบหก อี เนี่ย iPhone เอส อี รุ่นที่ สาม เนี่ยเป็นรุ่นเดียวนะครับที่ใช้ความจุเริ่มต้น หกสิบสี่ กิกะไบต์ พอ Apple เลิกขายปั๊บก็ถือว่าเป็นการปิดตำนาน iPhone รุ่นความจุเริ่มต้น หกสิบสี่ กิกะไบต์ ไปเลยนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่อยากเล่าให้ทุกคนเข้าใจ ส่วน iPad ก็เหมือนกันครับ จริงๆ Apple เลิกขาย iPad หกสิบสี่ กิกะไบต์ ไปนานแล้ว รุ่นสุดท้ายที่ยังมีอยู่แล้วเพิ่งถูกเลิกขายไปก็เป็น iPad รุ่นที่ สิบ ตัวเนี้ยก็หลายคนก็ทำไม Apple ยังขายตัว iPad รุ่นที่ สิบ ความจุเริ่มต้น หกสิบสี่ กิกะไบต์ คือถ้าอยู่บน iPhone เนี่ยผมเข้าใจได้ แต่บน iPad เนี่ยผมว่าการใช้งานอย่างการเรียนเราโหลดไฟล์มาค่อนข้างเยอะ ติดตั้งแอปค่อนข้างเยอะ ก็ยังมีความจุเริ่มต้น หกสิบสี่ กิกะไบต์ อยู่ แต่การมาของ iPad สิบเอ็ด หรือว่า iPad ชิป เอ สิบหก ก็มาพร้อมความจุเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เหมือนกัน ก็เป็นการปิดตำนานของฝั่ง iPad ด้วย ดังนั้นในปีนี้ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยไม่มีสินค้าตัวไหนของ Apple นะครับที่มาพร้อมความจุเริ่มต้น หกสิบสี่ กิกะไบต์ ก็ถูกเลิกขายไปหมดแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จะยังอยู่อีกนานไหมผมว่าคงอีกนานสักพักนะฮะเพราะว่าหนึ่งสิ่งที่ Apple ไม่เหมือนคนอื่น ความจุของสินค้า Apple เนี่ยมันมักจะมีอยู่สัก สอง ความจุขึ้นไป บางครั้งก็เป็น หกสิบสี่ หนึ่ง อัน สองร้อยห้าสิบหก หนึ่ง อัน แต่บางอันก็จะเป็น หกสี่ หนึ่งสองแปด สองห้าหก ห้าหนึ่งสอง แต่บางทีก็เป็น หนึ่งสองแปด สองห้าหก ห้าหนึ่งสอง หนึ่ง TB อย่างเงี้ย Apple จะมีตัวเลือกของความจุให้เลือกค่อนข้างเยอะครับ แล้วช่วงหนึ่งนะที่ผมเห็น Apple ผลักดันหนักๆเขาพยายามผลักดันให้เราเนี่ยใช้ iCloud ด้วย บางครั้งพื้นที่ตัวเครื่องไม่พอ เราซื้อความจุต่ำๆอย่างเช่นอ่ะหกสิบสี่ กิกะไบต์ เช่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ถ้ามันไม่พอก็ไปซื้อ iCloud เพิ่มสิเนี่ยแต่ว่า iCloud ก็ยังเริ่มต้นที่ ห้าสิบ กิกะไบต์เหมือนเดิมนี่ก็รู้สึกแย่อยู่ จริงๆน่าจะอัปเกรดขึ้นมาได้ละ ที่ผมจะสื่อก็คือแม้ Apple เนี่ยจะมีความจุของสินค้าเนี่ยไม่ได้เยอะ แต่เขามีตัวเลือกครับ อย่างเช่นตัว iCloud เหมือนที่ผมบอกไป แล้วก็ตัวเลือกการอัปเกรดที่มันมีมากกว่าเดิม แต่ว่าราคาเนี่ยมันก็ต่างกันสัก สองถึงสามพัน บาท อันนี้ก็แล้วแต่คนว่าจะซื้อยังไง หนึ่งสิ่งที่ผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราซื้อทาง iPhone iPad นะฮะควรที่จะซื้อถ้ามีงบนะครับควรที่จะซื้อรุ่นความจุที่ สอง ขึ้นไป อย่างเช่นถ้าเราจะซื้อ iPad เอ สิบหก อย่างเงี้ยแทนที่จะซื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ให้ไปดู สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ถ้าเราจะซื้อ iPhone สิบหก อี แทนที่จะซื้อรุ่นเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ก็ควรจะไปดูรุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ขึ้นไป เพราะว่าอะไร เพราะว่า iPhone กับ iPad เนี่ยมันใส่ เอส ดี card ไม่ได้ การเก็บข้อมูลสำรองอย่างเงี้ยมันต้องโยนไปเก็บที่ iCloud มันต้องโยนไปเก็บที่บริการอื่นๆอย่างเช่นอ่า Google Drive OneDrive หรือไม่ก็ต้องเสียบ เอส เอส ดี เก็บไว้อย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่สะดวกหรอกครับ เท่ากับการเก็บในตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถือว่าเยอะไหมก็พอพอทรงๆ แต่แนะนำให้ซื้อรุ่นความจุที่ สอง ดีกว่า ทีนี้ถ้าใครจะไปซื้อ iPhone มือ สอง หรือว่าไปซื้อมือหนึ่งที่ยังมีอยู่อย่างเช่น iPhone เอส อี รุ่นที่ สาม รวมถึง iPad รุ่นที่ สิบ ที่มาพร้อมความจุเริ่มต้น หกสิบสี่ กิกะไบต์ ตรงนี้ผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ยพิจารณาให้ดี เพราะว่ายิ่งผ่านไปนานวันอย่างเงี้ยระบบปฏิบัติการจะใช้พื้นที่มากขึ้น อย่างเราติดตั้ง iOS สิบแปด อย่างเงี้ยโอ้มันกินไปหลายกิกะไบต์นะครับเหลือพื้นที่ใช้งานไม่เยอะและแอปต่างๆที่เราโหลดมาใช้เนี่ยไม่น่าพอ ดังนั้นผมสามารถการันตีได้ประมาณหนึ่งว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้แล้วเนี่ย หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับเลี่ยงได้เลี่ยงไปดูความจุอื่นๆ แล้วถ้าจะเอา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ผมว่าไป สองห้าหก ดีกว่าสบายใจกว่า ใช้ได้ยาวๆ ถือยาว สี่ ปี ห้า ปี พื้นที่ก็น่าจะเหลือๆอยู่อย่างส่วนตัวผมเนี่ย iPhone รุ่น Pro เนี่ยผมใช้ความจุเริ่มต้นของเขานะ อย่างตัวนี้ สิบหก Pro Max ความจุเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ผมใช้หน้าตอนนี้เหลือแค่ ยี่สิบ กว่ากิกะไบต์มันเหลือไม่เยอะเพราะว่าผมใช้เยอะจริงๆเนี่ยผมเลยบอกแล้วว่าการที่เราซื้อเครื่องใหม่เรามักจะโอนข้อมูลจากเครื่องเก่าไปใหม่เสมอการที่จะซื้อเครื่องใหม่ก็ดูเรื่องความจุด้วยถ้าเครื่องเก่าเราใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์แล้วเราจะซื้อเครื่องใหม่ผมแนะนำว่าเหมือนเดิมอ่ะให้ซื้อความจุที่มันมากกว่าอาจจะเป็น สองห้าหก ก็ได้หรือว่า ห้าหนึ่งสอง ก็ได้เพื่อใช้ยาวๆแต่ถ้าใครเปลี่ยนทุกปีคิดว่าข้อมูลตัวเองเพิ่มไม่เยอะก็โอเคก็ความจุเดิมก็ได้นะอันนี้ก็เป็นการเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับการปิดตำนานของ iPhone iPad รุ่น 64 กิกะไบต์ คลิปนี้จะยาวหน่อยมันเป็นการนั่งพูดคุยแล้วก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังด้วยหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ให้ทุกคนได้ enjoy กับการจากไปของ 64 กิกะไบต์ นะครับ